สมัยนี้ก็จะมีเพจปั่นนะครับ แบบปั่นข่าวให้มันตลกตลกอย่างเงี้ยครับ เรียกยอดไลค์ยอดแชร์จากชาวเน็ต แล้วก็มีเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจปั่นนี่แหละ ชื่อว่าตลาดล่างอัปเกรดครับ โดยโพสต์ภาพน้องลิซ่าblackpinkนะครับ กับครูไพบูลย์แสงเดือน โดยมีข้อความระบุว่าข่าวลือจากวงในลิซ่าไม่ต่อสัญญากับ YG เพราะว่าอยากกลับมาทำงานที่บ้านเกิดค่ายครูไพบูลย์ โดยล่าสุดครูไพบูลย์เนี่ยนะครับ เจ้าตัวเองเขาก็ไปตอบโพสต์เลยนะครับ บอกว่าคือคิดอยากสิหาเพลงแท้นอบาดนี้ไผแต่งเพลงแนวนี้ได้ส่งมาให้แน่เด้อครับ ข่อยแต่งเป็นตะหมอลำฮ่าฮ่าฮ่างึด ด้านเพจตลาดล่างอัปเกรดก็ไปตอบกลับนะครับ บอกครูไพบูลย์แสงเดือนนี้นะคะ confirm จากเจ้าของค่ายแล้วนะคะว่าลิซ่ามาแน่แค่รอแต่งเพลง ด้านครูไพบูลย์ครับก็ยังตอบอีกว่าไปให้สุดลุย แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ในส่วนของน้องลิซ่านะครับ ก็หมดสัญญากับค่าย YG Entertainment โดยที่ทาง YG เนี่ยก็มอบเงินนะครับ เป็นเงื่อนไขในการต่อสัญญากว่าพันกว่าล้านนะครับ แต่ว่าณขณะนี้ก็ยังไม่มี feedback นะครับ โดยสัญญาเนี่ยหมดไปตั้งแต่เดือนสิงหา ทั้งวง Blackpink เองเนี่ยตอนนี้เงียบกริบเลยครับ ไม่มีสัญญาณใดๆว่าตกลงจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา แต่แนวโน้มจะไม่ต่อก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าค่ายดังระดับโลก ก็เคยได้ลงภาพน้องลิซ่าเอาไว้ด้วยครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็ต้องรอตอบให้เป็นทางการนะครับ ว่าตกลงจะต่อหรือไม่ต่อเพราะแฟนคลับเนี่ยก็รออยู่ครับ